การใช้ชีวิตประจำวันของคนเราล้วนส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นการกินอาหารของเราทุกๆวันนี่แหละครับทุกๆบ้านเองเนี่ยมักจะมีเศษอาหารเหลือทิ้งนะครับแต่ถ้าเกิดเราจัดการผิดวิธีสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก๊าซมีเทนที่มันส่งผลต่อภาวะโลกร้อนได้นะครับมันจะดีกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเราสามารถจัดการขยะได้ที่บ้านของเราเองนะครับแล้วก็เปลี่ยนขยะเหล่านี้ให้กลายเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นอกจากจะลดขั้นตอนลดปริมาณขยะแล้วยังเป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับโลกเราอีกด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมิวณัฐการครอวุฒิอนันต์นะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท OKLIN ประเทศไทยจำกัดถึงนวัตกรรมเครื่องกำจัดขยะอาหารเพื่อสิ่งแวดล้อมกันครับสวัสดีครับคุณหมิว
สวัสดีค่ะ
อยากให้คุณหมิวเล่าให้ฟังถึงแนวคิดการทำงานของเครื่องกำจัดขยะอาหารว่ามันมีหลักการยังไงบ้างครับ
ประเทศไทยเรามีขยะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ล้านตันต่อปี ใน เจ็ดสิบสาม ล้านตันเนี้ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นขยะอินทรีย์ซะส่วนใหญ่ก็คือขยะเศษอาหารเนี่ยแหละค่ะ เรามีการสร้างก๊าซเรือนกระจกต่อปีเนี่ยประมาณ สามร้อยห้า ล้านตัน เราก็มองหานวัตกรรมที่สามารถที่จะมาช่วยกำจัดพวกนี้ได้ที่ต้นทาง เจ้านวัตกรรมตัวนี้ก็คือการที่เราสามารถที่จะเทขยะเศษอาหารหรือก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดข้าวแกงที่เราเหลือทานหรือแม้กระทั่งพวกเปลือกผลไม้ลงไปในเครื่องได้เลย แล้ววันรุ่งขึ้นมันก็แปรสภาพเป็นปุ๋ยให้เราได้ ตลอด ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ OKLIN เนี่ยสามารถที่จะกำจัดขยะเศษอาหารได้กว่า หมื่น ตันต่อปี ซึ่งในการกำจัดได้มากขนาดนั้นแน่นอนเราช่วยลดคาร์บอนฟุตปรินท์ของประเทศไทยไปด้วยเราก็เชื่อมั่นว่าเราจะเป็นนวัตกรรมหนึ่งที่ส่งเสริมความยั่งยืนในด้านนี้ค่ะ
แล้วหลักการทำงานของเครื่องนี้เนี่ยมันแตกต่างจากการกำจัดขยะอาหารวิธีอื่นๆยังไงบ้างครับ
คือว่าเราใช้การเลี้ยงจุลินทรีย์ไว้ในเครื่องเนี่ยค่ะ เป็นตัวที่กินขยะหรือว่าเร่งการย่อยสลายต่างๆ ให้เขาแปรสภาพได้เร็วภายในหนึ่งวัน
จากปุ๋ยที่เราได้เนี่ยเรานำไปต่อยอดยังไงครับ
เรามีโครงการที่นำไปต่อยอดเป็นอาหารกลางวันให้กับเด็กๆในโรงเรียน ก็มีหลายโรงเรียนที่เขาทำแปลงปลูกผักของเขาเอง ถ้าเรามีปุ๋ยที่ support เขาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ต่อยอดตรงนี้ได้ เราก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาว่าเป็นอาหารกลางวันเพื่อน้อง
สุดท้ายแล้วอยากจะถามคุณหมิวถึงสิ่งที่คาดหวังครับว่าเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในสังคมบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องของขยะอาหารนี่มันก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ
ปัญหาโลกร้อนนะคะ มันไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะ ตั้งแต่ต้นทางการสร้างขยะก็มาจากเรา ที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้มองถึงมุมของการกำจัดสักเท่าไหร่ จริงๆการกำจัดขยะเศษอาหารมันมีหลากหลายรูปแบบค่ะ ไม่ใช่แค่ด้วยนวัตกรรมของเครื่อง OKLIN อย่างเดียว ง่ายที่สุดก็คือกินให้หมด สิ่งหนึ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้คือต้องเปลี่ยน เพราะถ้าไม่เปลี่ยนเราจะอยู่ไม่ได้
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมิวมากๆเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ